ในการเรียนกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับมันมีวิธีมองได้หลากหลายแบบ ในส่วนของเนื้อหาที่เราตัดมาสำหรับ เอส เอ็ม อี นะครับ โดยเฉพาะผู้ประกอบการภาคธุรกิจขนาดเล็กและขนาดย่อมเนี่ยครับ ก่อนที่จะลงเนื้อหาในส่วนของผม ผมอยากจะพูดถึงภาพรวมทั่วๆไปก่อนนะครับว่าเวลาเราพูดถึงกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล มันจะมีการพูดในมิติของเนื้อหาหลักการต่างๆ เกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ในขณะเดียวกันนะครับ กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยสามารถมองเชื่อมกับกฎหมายอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะในแง่ของกฎหมายธุรกิจเนี่ยเราจะมองกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในการดำเนินการธุรกิจ ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่ากฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เป็นอุปสรรคต่อการทำธุรกิจ หรือเป็นสิ่งที่เราเรียกกันว่า non-trade barriers นะครับ ก็คือมีลักษณะของการใช้กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเป็นอุปสรรคในทางการค้านอกจากนั้นกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับยังเกี่ยวข้องกับกฎหมายอื่นๆ เช่น กฎหมายคุ้มครอง สิทธิของผู้บริโภคนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำความเข้าใจกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยครับมันสามารถอธิบายได้หลากหลายแง่มุม ในชั้นนี้นะครับผมได้สกัดเนื้อหาที่คิดว่าน่าจะจำเป็นเป็นพื้นฐานสำหรับผู้ประกอบการโดยเฉพาะสาย เอส เอ็ม อี นะครับ โดยคำถามที่มักจะเจอบ่อยที่สุดนะครับในสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ก็คือเรื่องของต้นทุนของการดำเนินการในเรื่องของ กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล อย่างไรก็ตามนะครับ มักจะมีคำถามหนึ่งที่ผมเจอบ่อยก็คือ มีการมองว่าก็แค่ขอความยินยอมก็น่าจะปลอดภัยแล้วรอดแล้วนะครับ ซึ่งในลักษณะของการขอความยินยอม หรือแนวคิดเรื่องของการขอความยินยอมเนี่ยครับมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ในวันนี้นะครับผมจะปูพื้นฐานเพื่อให้ผู้ประกอบการทุกคนนะครับ สามารถทำความเข้าใจกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้ โดยจะพยายามหลีกเลี่ยงการใช้ศัพท์กฎหมายให้มากที่สุดนะครับ แม้ว่าจะสอนกฎหมาย แต่ว่าเนื่องจากหลาย ๆ ท่านผมเข้าใจว่าอาจจะไม่ได้มีbackground ทางกฎหมายมากนะครับ ผมจะพยายามแปลงเนื้อหากฎหมายนะครับ ให้มาเป็นภาษาง่าย ๆสำหรับผู้ประกอบการ แล้วก็เน้นเฉพาะที่จำเป็นในเบื้องต้นนะครับ เพราะโดยเนื้อหาของในส่วนของผม ก็มีภาพรวมหลักสูตรตามที่ปรากฏครับ แบ่งออกเป็น สี่ ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง ผมจะเล่าเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้น เกี่ยวกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับ เรื่องนี้ก็คือ พูดถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมา แล้วก็บทนิยามหรือสิ่งที่ควรรู้ บทที่สองนะครับจะเน้นไปที่สาระสำคัญของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล แน่นอนครับว่าเวลาเราพูดถึงสาระสำคัญเนี่ยครับมันจะมีหลายเรื่อง แต่ที่ควรจะรู้จริง ๆ ในพื้นฐาน แล้วก็เป็นหลักการรากฐานที่ถ้าผู้ประกอบการรู้แล้วนะครับ สามารถเอาไป apply หรือไปปรับใช้กับเรื่องต่างๆ ในชีวิตของตัวเองในชีวิตประจำวันของการประกอบธุรกิจได้นะครับ ก็จะมี สอง ส่วน ส่วนแรกก็คือเรื่องของหลักการนะครับ ที่เรียกกันว่า fundamental principle ก็คือหลักการรากฐาน กับส่วนที่ สอง พูดถึงฐานการประมวลผลนะครับ ภาษาอังกฤษเราก็เรียกกันว่า lawful basis เรื่องนี้คืออะไร สอง เรื่องนี้ครับเป็นหัวใจสำคัญ ถ้าผู้ประกอบการภาคธุรกิจเข้าใจ concept ของเรื่องนี้ครับ มันจะเรียกกันว่าได้แล้วได้เลยครับ ก็คือเข้าใจสามารถเอาไป apply ได้ แล้วก็เวลาใช้หรือเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยครับ ก็จะลดความเสี่ยงของการใช้ประโยชน์จากข้อมูลนะครับ บทที่ สาม ก็จะเป็นเรื่องของสิทธิ์นะครับมุมมองของสิทธิ์เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ความรับผิดและโทษ เรื่องนี้นะครับเราจะพูดจากมุมของสิทธิของตัวเจ้าของข้อมูล กับอีกส่วนหนึ่งก็คือจะพูดถึงหลายๆคนที่กลัวนะครับเกี่ยวกับเรื่องบทลงโทษที่กฎหมายกำหนด เรื่องนี้ก็คือมีความแตกต่างจากของต่างประเทศนะครับ อันนี้อยู่ในบทที่ สาม และส่วนสุดท้ายก็คือบทที่สี่นะครับเป็นเรื่องของการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล หรือที่เรียกกันว่า Data Breach แล้วก็กรณีศึกษา โดยผมแบ่งเนื้อหาเป็นสองส่วนครับ ส่วนแรกก็คือการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล ความหมายคืออะไร การละเมิดที่เกี่ยวข้องในลักษณะที่พบบ่อยที่สุดของ เอส เอ็ม อี นะครับคืออะไร แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวอย่างกรณีศึกษาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางปฏิบัติที่เกิดขึ้นในประเทศไทย รวมถึงแนวคำวินิจฉัยต่างๆ ซึ่งเกิดขึ้นในต่างประเทศนะครับ ผมจะดึงบางประเด็นที่เกี่ยวข้องกับภาคธุรกิจเอามาแสดงให้ดูในบทที่สี่ครับ เนื้อหาทั้งหมดที่คิดว่าทั้งสี่ส่วนนี้ครับจะเป็นพื้นฐานสำหรับหลายๆท่านนะครับ โดยเฉพาะภาค เอส เอ็ม อี นะครับในการทำความเข้าใจภาพรวมของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล และจะเป็นฐานที่จะนำไปสู่การปฏิบัติ ซึ่งเป็นเนื้อหาในส่วนถัดไปนะครับ ซึ่งจะมีอาจารย์กอล์ฟนะครับรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องแนวปฏิบัติ หรือการเตรียมความพร้อมองค์กร แล้วก็เป็นพื้นฐานในการวินิจฉัยหรือการปรับใช้อื่นๆนะครับ เพื่อล้อและรับไปกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของไทยครับ